บางคนพี่น้องเออ ตัดยาง เออเห็นเปือนเขา จุดยากันยุงเน็บตูดเน็บวานกันมั้ง อันเลยยาอีจุดกันเนี่ยมันเพยากันยุงกันนะ ถึงนี่แหละพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหม นี่คือปัญหาเลยสำหรับคนตัดยางหรือว่าบ้านไล่ๆเพื่อบ้านที่ว่า เขาเรียกว่าอยู่ในที่อับชื้นพี่น้อง ยุงมากพี่น้อง ยุงคือปัญหาหลักเลยถึงแพ้ยากันยุงโตยุงกันพี่น้องถึงตำเรือ <laughs> น่า Hnum thongdangมานำเสนอกับผมนี่ก็คือก็เรียกว่ากล้าคนตัดยางเด็ดปิด เด็ดผิดตัวนี้นอกจากกันยุงแล้วแมลงสัตว์กัดต่อย เทมีพิษ อีเป็นตัวมันแมงปองคาบไรจ่ายได้หมดพี่น้อง ง่ายนิดเดียวเปิดกว้าขวดเหล็กมีลูกกลิ้ง ทาเลยพี่น้องทาในมือทาในแก้น นี่ทาในกว้ามือ กิ้งกิ้งกิ้งพอกิ้งเสร็จแล้วกระทู้พี่น้อง ทู้ปนี นะเห็นไหม มีส่วนผสมของตะไคร้หอมพี่น้อง และก็ สามารถ นวดแก้เคล็ดแก้เมื่อยได้กันยุงได้ อืมตอนนี้พี่น้อง หอมสดชื่นแก้วิงเวียนศีรษะแก้เป็นลมได้ พี่น้องว่ามาต้านไหม นี่ก็คือ Hnum thongdangขีดสูตรมาเลยขีดสูตรมาสำหรับ สำหรับคนตัดยางโดยเฉพาะ อีกลิงมู ฮ่ายกระสดชื่นพี่น้อง อันนี้มีเมนทอนมีอะไรไล่ยางและสิ่งสำคัญก็คือสูตรพิเศษก็คือมีตัวกำจัดพิษ พิษแมลงสัตว์กัดต่อย ไม่ไหวเป็นตอผึ้ง หรือว่าอีเป็นคาบอีเป็น ถ้วยมันอีเป็นแมงป่องทาลงไปบนเพลเลยพี่น้อง เดี๋ยวใจนะ อืมพี่น้องเห็นไหม ยุงไม่อ่านก็แล้วพอได้กลิ่นนี่พี่น้องเออ พอได้กลิ่นกระทุ่นมาแล้วนี่แหละพี่น้องเออสำหรับคนเปตกยุง ใช้ได้ได้พ้นสุดยอด สั่งกันมาได้ขวดเล็กห้าสิบบาท ขาตรงขาจะตรงโม่ใจห้าสิบบาท หรือว่าขวดใหญ่ร้อยห้าสิบบาทก็ใช้ได้ครกได้ท่าได้ทั้งตัวเลยพี่น้องคุ้มค่าคุ้มทุน ไล่คนเอาไปทดลองใจเร็วไล่คนได้ทด ได้ชายจริงเร็วก็คือตัวมันใจจริงเร็วได้พ้นจริงเร็วและก็ทักมา Hnum thongdang สั่งอีกมากมายเลยนี่แหละ Hnum thongdangทำมามีจำนวนจำกัด ถ้ารอบนี้ หมด เดี๋ยวเราค่อยทำกันรอบไม่เหลาแต่รอบนี้เหลืออีกประมาณห้าสิบขวดเอง สั่งกันมาเลยครับผม เด็ดปิดคนตัดยางสำหรับคนตัดยางจริงๆสวัสดีครับผม